โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
กว่า ห้าสิบ ปีที่โรงเรียนบ้านซับไม้แดงก่อตั้งมา จนบรรดาผู้ปกครองได้ให้ความเชื่อมั่นไว้วางใจ และภาคภูมิใจในสถาบันแห่งนี้ นับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง ที่ในเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ โรงเรียนของเราต้องขาดบุคลากรที่มีคุณค่า และมากด้วยประสบการณ์จำนวน ห้า ท่าน ซึ่งได้เกษียณอายุราชการในปีนี้ ได้แก่ ท่านผู้อำนวยการประสานมั่นฟัก คุณครูอารีชัยรัตน์ คุณครูศุภยุทธสอนเครือ คุณครูรัชดานาคเสน และคุณครูธัญกันโพทอง
ผู้อำนวยการประสานมั่นฟัก เกิดเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยเอ็ด ภูมิลำเนาเดิมเป็นคนตำบลท่าฉนวน อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท เป็นบุตรของคุณพ่อแปร คุณแม่หยิบมั่นฟัก มีพี่น้องรวม เก้า คน เป็นบุตรลำดับที่สี่ของครอบครัว สมรสกับนางมณีมั่นฟัก ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านลำตะเคราะห์ มีบุตรด้วยกันสองคน คือ นายวิษณุมั่นฟัก และนางสาวสิตานันมั่นฟัก ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนบ้านท่าฉนวนราชบำรุงวิทยา จังหวัดชัยนาท พศสองพันห้าร้อยเก้า จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด ที่โรงเรียนวัดใหญ่นาคประสูติประชานุสรณ์จังหวัดชัยนาท พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่โรงเรียนอุริศไพบูลย์ชนูปถัมภ์จังหวัดชัยนาท พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูงจากวิทยาลัยครูนครสวรรค์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จบระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และจบระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยนเรศวร พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกตำแหน่งครูสองระดับสอง ที่โรงเรียนบ้านลำตะเคอตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านลำตะเคราะห์ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านยางลาด ตำบลละวิง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านท่าแดง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าแดง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับไม้แดง ตำบลซับไม้แดง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านซับไม้แดง รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี สี่ เดือน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลครูดีศรีเพชรบูรณ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากสำนักงานครุสภาจังหวัดเพชรบูรณ์ รางวัลชนะเลิศสาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ และอีกหลากหลายรางวัล ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติมากมาย ทำให้โรงเรียนบ้านซับไม้แดง ได้รับการกล่าวถึงด้านคุณภาพการศึกษา และเป็นที่ยอมรับในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามมาอย่างยาวนาน คุณครูอารีชัยรัตน์ เกิดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยเอ็ด ภูมิลำเนาเดิมเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ เป็นบุตรของคุณพ่อวอร์ด คุณแม่ถวิล สว่างเรืองฤทธิ์ มีพี่น้องสี่คน เป็นบุตรลำดับที่สองของครอบครัว สมรสกับนายดำรงศักดิ์ชัยรัตน์ ข้าราชการครูบำนาญ มีบุตรด้วยกันสองคนคือ นายเฉลิมชัยชัยรัตน์ และนายเกื้อกูลชัยรัตน์ ประวัติการศึกษา จบระดับประถมและระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนเสรีวิทยา อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า จบปวช แผนกพาณิชยการการบัญชี จากโรงเรียนพาณิชยการพิษณุโลก เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สอบได้ประกาศนียบัตรพิเศษวิชาการศึกษา โดยศึกษาด้วยตนเอง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก สอบได้ประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม โดยศึกษาด้วยตนเอง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ จบระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ประวัติการรับราชการ บรรจุเป็นข้าราชการครั้งแรก ตำแหน่งครูหนึ่ง ระดับหนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านซับไม้แดง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ และไม่ได้ย้ายไปที่ไหนเลย ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านซับไม้แดง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี สิบ เดือน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ ช้างเผือก รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากสำนักงานเลขานุการคุรุสภา
ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี
ส่งเสริมศิษย์ ให้อนาคต
ประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เขา สดใส
ของคุรุสภาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ยอมสุดหลังให้ศิษย์ย่างก้าวล้ำ
รางวัล ครูดีในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม
ยอมย่อไหล ให้ศิษย์ย่างก้าวล้ำเดิ
เป็นครูผู้ฝึกสอน
น
ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันโครงงานอาชีพ
หากเจ้ารู้
ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองทั้งระดับศูนย์
ว่าครูรัก ประจักษ์จิต
เขตพื้นที่และระดับภาคเหนือ
เจ้าคงคิด
อีกมากมายหลายรายการ
กตัญญูรู้สรรเสริญ
คุณครูศุภยุทธสอนเครือ เกิดวันที่เก้ามีนาคม
หากศิษย์รัก
พ.ศ.
ดังดวงใจ
สองพันห้าร้อยสอง
ได้จำเริ
ภูมิลำเนาเดิม บ้านพักกองบินสอง ตำบลเขาพระงาม
คงสุข เก
อำเภอิเมือง
น
จังหวัดลพบุรี
ยามพินิจนั่งศิษย์ครู
เป็นบุตรของ นาวาอากาศโทจำรัส และคุณแม่เถาวัลย์สอนเครือ มีพี่น้องรวมสองคน เป็นบุตรลำดับที่หนึ่งของครอบครัว สมรสกับนางสมใจสอนเครือ ครูโรงเรียนอนุบาลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ มีบุตรด้วยกันสองคนคือ ร้อยเอกวิกรานสอนเครือ และ นายวิสิทธิ์สอนเครือ ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมปีที่เจ็ดที่โรงเรียนวัดธัญนิตยาราม อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ จบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า จบระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูงที่วิทยาลัยครูเทพสตรี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการครั้งแรกตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านห้วยทราย อำเภอบึงสามพัน
ด้วยความรักและห่วง
จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์
ห่วงใยดังลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแล
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และย้ายมาดำรงตำแหน่ง
ด้วยใจ
อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านซับไม้แดง อำเภอบึงสามพัน
ไม่ได้หวังเงินทอง
จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่สาม
ไม่ต้องการสิ่งไหน
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความ
จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
จากเป็นเหมือนสะพาน
โรงเรียนบ้านซับไม้แดง
ให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย
อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์
นี่คือความตั้งใจ
รวมอายุราชการ
ของครู
สามสิบแปด ปี เจ็ด เดือน
โลกใบนี้กว้างใหญ่
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับชั้นสูงสุด
มากมายที่เจ้าต้องรู้
ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
เจ้าจง
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ
เรียนรู้เพื่อวันต่อไป
รางวัลหนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากสำนักงานเลขานุการคุรุสภา
ตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี
รางวัลครูดีในดวงใจประจำปี
เจ้าไป
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ได้ โชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอา
จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม
ความรู้
และรางวัลเชิดชูเกียรติอีกมากมาย
ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความด
คุณครูรัชดานาคีเสน
งาม
เกิดวันที่ สิบเอ็ดสิงหาคม
คอยจำจี้จำชัย
พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง
ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน
ภูมิลำเนาเดิมเป็นคนตำบลหล่มสัก
ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา
อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นบุตรของคุณพ่อนิวัฒน์ และคุณแม่สำรวย
เจ้าคงคิดคงบ่น
วัฒนศัพท์ มีพี่น้องรวมหกคน
ว่าอะไรนักหนา
เป็นบุตรลำดับที่สามของครอบครัว
เด็กน้อย
สมรสกับ
วันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ
นายสงกรานต์นาคเสน ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว มีบุตรด้วยกันสองคนคือ นางสาวช่อทิพนาถนาคเสน และนายชนิดพลนาคเสน ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมปีที่เจ็ดที่โรงเรียนผดุงวิทย์ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม จบชั้นมัธยมที่โรงเรียนหล่มสักวิทยาคม อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า
คนเก่งคนดี
จบระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
แต่อย่า
ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรกตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง
จงใช้
โรงเรียนบ้านกมสามสิบห้า
บนความดี
อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และย้ายมาดำรงตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง
บนความ
โรงเรียนบ้านน้ำชุน อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านหินดาดน้อย อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันมาช่วยราชการ ตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านซับไม้แดง
ที่คอยปั้นเราเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ดวงได้เปล่งประกาย
จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ
เป็น
สามสิบเก้าปี
ดาวด้วยมือของใครขอ
สี่เดือน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับชั้นสูงสุด
เป็นผู้สร้างผู้ให้ โดย
ทวีติยาภรณ์
ไม่หวังสิ่งใด
ช้างเผือก
ตอบแท
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ
น เพียงเราพบโคจรวิถี
ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็ม
ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากสำนักงานีเขตพื้นที่การศึกษา
แรง ให้ฝันปั้นดินโลกใหม่
ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม และรางวัลเชิดชูเกียรติอีกมากมาย
คือครูผู้คอยปั้นเราให้
คุณครูธัญกันโพทอง เกิดวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยเอ็ด ภูมิลำเนาเดิม เป็นคนตำบลบางมูลนาก อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร เป็นบุตรของคุณพ่อเรียม คุณแม่พยุงโพทอง มีพี่น้องรวมแปดคน เป็นบุตรลำดับที่สามของครอบครัว สถานภาพเป็นคุณแม่ใบเลี้ยงเดี่ยว มีบุตรสามคนคือ นายกิตติศักดิ์โพทอง เสียชีวิตแล้ว นายอาทิตย์โพทอง และนายประจักษ์โพทอง ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมปีที่เจ็ดที่โรงเรียนบางมูลนากราชอุทิศ จังหวัดพิจิตร เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม จังหวัดพิจิตร ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จบระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาจากวิทยาลัยครูพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จบระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านซำพร้าว อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และย้ายมาดำรงตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนวัดลำปะดาใต้ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ต่อมาได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านทรัพย์สมพงษ์ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันมาช่วยราชการตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านซับไม้แดง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ครูผู้สอนในโครงการพัฒนาการสอนภาษาไทยแบบมุ่งประสบการณ์ภาษา ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รางวัลครูดีศรีเพชรบูรณ์ ของสำนักงานครุสภาจังหวัดเพชรบูรณ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รางวัลครูดีในดวงใจ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ปี สองพันห้าร้อย
ห้าสิบสี่ รางวัลครูผู้สอนให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาคเรียนที่หนึ่งและสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม และรางวัลเชิดชูเกียรติอื่นๆอีกมากมาย วันนี้ผู้เกษียณอายุราชการทั้งห้าท่าน ได้เดินทางมาถึงเส้นชัยแห่งชีวิตการรับราชการอย่างองอาจและเต็มความภาคภูมิ พวกเราชาวซับไม้แดง ขอแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการทุกท่าน ด้วยความรัก ความคิดถึง และความรู้สึกผูกพัน จะยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดี เพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน